โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Yikaloha นะครับ เก็บเกม Rust นะครับผมใน Rust Update นะครับผม จะเรียกว่าเป็น Rust Update ก็ไม่ถูกทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าสิ่งที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาเนี่ยมันมาในเดือนหน้านะครับ อันนี้เป็น Server Test นะครับ มันก็เลยมีสิ่งที่กำลังจะอัปเดตเนี่ยมาให้ทุกคนเนี่ยได้ลองแล้วก็ได้ใช้ก่อนนะครับ ผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันว่าสิ่งที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับก็จะมีเมืองใหม่เข้ามานะครับ เมืองใหม่มีชื่อว่า Ferry Terminal นะครับผมก็คืออารมณ์เหมือนท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ นี่เห็นไหม นี่ ก็ต้องขออภัยเสียงปืนเสียงระเบิดต่างๆด้วยนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้มันไม่ใช่ของผมเนี่ย <laughs> มันเป็นของคนทั่วไปก็สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ แต่ว่าต้องเข้าผ่านตัว Rust Stacking นะครับผมมันก็จะมีเสียงพวกวัยรุ่น Rust เนี่ยทำนู่นทำนี่อยู่ในเมืองนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงสิ่งที่กำลังจะอัปเดตมาใน patch หน้าเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยคือเมืองใหม่นะครับ แล้วก็ทุกคนสังเกตนะครับ น้ำทะเลเนี่ยก็จะเปลี่ยน movement ของมันด้วยนะครับ มันจะมีคลื่นมีอะไร ดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า คือก่อนหน้านี้มันมีเป็นเหมือน คลิปวิดีโอนะครับ คือตอนที่ฝนตกเนี่ยผมเคยเห็นแต่ผมผมผมหาไม่เจอแล้ว ผมเคยเห็นนะครับ มันเป็นตอนที่ฝนตกเนี่ยแล้วมันจะเป็นเหมือนพายุเลยนะครับ คือคลื่นมันจะแรงมากนะฮะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะมาใน patch นี้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูตอนอัปเดตตัวเต็มนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอปิดเสียงในเกมก่อนแล้วกันนะครับ จะอธิบายได้นะฮะ อ่า สิ่งที่จะอัปเดตต่อมาเลยนะครับ ก็คือ ดี แอล ซี นะครับผมที่จะเข้ามาใหม่ใน patch หน้านะครับ จะเป็น ดี แอล ซี ของพวกอ่า skin ชุดฮาเมสสูทนะครับ นี่เป็น skin นี้นะครับ ก็คือชุด Diver นะครับ ชุดดำน้ำ ผมได้ลองดำน้ำดูแล้วนะครับ ปรากฏว่ามันดำน้ำไม่ได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวอัปเดต อ่าของเซิร์ฟเวอร์หลักเนี่ยมันจะทำได้หรือเปล่านะครับ ดูทรงเนี่ยมันเหมือนน่าจะดำน้ำได้นะครับ แต่ว่าผมได้ลองในเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วเนี่ยมันไม่สามารถดำน้ำได้นะ ก็ต้องรอตัวอัปเดตหลักเข้ามาก่อนนะครับ จะได้รู้มันทำได้หรือเปล่า ถ้ามันทำได้เนี่ยมันก็เปรียบคล้ายๆกับการ ที่เราซื้อ skin ของชุดอาร์กติกนะครับ ที่จะสามารถกันความหนาวได้ในโซนหนาวนะครับผมก็ลม Pay to Win เหมือนกันนะฮะสำหรับชุดนี้นะครับผมก็เพราะว่าอะไรนะครับ ทุกคนดูนะครับสังเกตตรงด้านขวาดีๆนะครับ ตรงใต้ชื่อผมนะ มันจะมีสถานะบอกอยู่นะครับว่ากันอะไรบ้างนะครับ อย่างส่วนหัวเนี่ยจะกันปืน สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันอาวุธประชิด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือชุดนี้มันจะเหมือนชุดกันแก๊สนั่นแหละนะครับ มันจะกันทั้งตัวเลยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งมันก็โกงมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันถ้าเราสู้กันในน้ำเนี่ย อีกคนนึงเป็นชุดดำน้ำธรรมดานะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ผมจะใส่ชุดดำน้ำธรรมดาแบบเต็มยศเลยนะครับ แล้วดูกันว่ามันจะป้องกันอะไรบ้างนะ อ่า ชุดว่ายน้ำแบบเต็มระบบนะฮะ บางส่วนเนี่ยมันก็จะดูดีกว่าเห็นไหม แต่บางส่วนมันก็จะดูกากมากนะครับ อย่างตรงส่วนหัวเนี่ยคือมันดูดีมากเลยนะสำหรับการ ดำน้ำในในเซตแบบนี้นะครับผม แต่ส่วนตัวเนี่ยมันกันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ แล้วก็ไม่ได้กันปืนด้วยนะครับ กันอาวุธประชิดนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของมีดนะครับผม ในส่วนด้านล่างเนี่ยกันปืนเพิ่มมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการป้องกันอาวุธประชิดนะฮะ ก็เราต้องแต่งตัวแบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งในใต้น้ำ แต่ว่าถ้าเกิดว่าชุด diver suit มันสามารถดำน้ำได้ แบบชุดดำน้ำเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ค่อนข้างโกงอยู่นะครับ เพราะว่าทุกส่วนเนี่ยมันกันเท่ากันหมดเลยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อารมณ์เหมือนชุดกันแก๊สบวกชุดว่ายน้ำนะครับ อ่า แต่อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าไม่มีตัวตีนกบนั่นเองนะครับผม โอเค อ่า ประมาณนี้สำหรับตัวชุด Diver Suit นะครับ อีกอันนึงเนี่ยครับก็จะเป็น skin ของ Pickaxe สองนะครับ นี่เป็นสมอเรือเนี่ยที่น่าจะเป็นสมบัติคุณปู่เนี่ย <laughs> เพราะว่ามันดูเก่ามากนะครับ น่าจะไปเก็บมาจากก้นทะเลเลยเนี่ย แล้วก็จะมีเป็น skin ของขวานสองนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือส่วนไหนของ มันคือส่วนอะไรดีกว่า ไม่รู้มันคืออะไรนะฮะอันนี้ ใครรู้ก็ช่วยตอบผมทีนะครับ ผมมองไม่ออกจริงๆ ไอ้อันเนี้ยผมยังพอมองออกว่ามันคือสมอเรือ แต่ว่าไอ้ตัวขวานสองเนี่ยมันมันคืออะไรวะเนี่ย เออ เหมือนมีดอิโต้นะ แล้วก็ skin เอ เค นะครับ เป็น skin เอ เค ชาวประมงนะฮะ นี่ เป็นไง เก่ากึกสนิมเกาะขนาดนี้แม่งยังยิงออกได้ <laughs> เออ แม่งเก่ามากเลยครับผม นี่ skin เอ เค ชาวประมงนะฮะ จะมีสาหร่ายพันรอบ เอ เค อยู่ด้วยนะครับ โอเค และต่อมาเลยเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ ในการอัปเดตเข้ามา นอกจากจะเป็นอัปเดตเมืองแล้วก็ชุดว่ายน้ำอะนะ ก็จะเป็นตัว Diver Torch นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็น torch ใต้น้ำนะครับ ที่เราสามารถจุดแล้วก็ดำน้ำลงไปดูของใต้ทะเลได้นะครับทุกคน ซึ่งถือว่าเจ๋งมาก เดี๋ยวผมจะไปลองดำน้ำให้ทุกคนดูนะครับ โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปดำน้ำกันเนี่ย ผมจะพาทุกคนทัวร์เมืองใหม่ก่อนนะครับ ต้องขออภัยเสียงรบกวนในเกมด้วยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้อย่างที่บอกนะครับ มันไม่ใช่ของผมคนเดียวนะครับ คนอื่นก็สามารถเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของเอ่อ Ferry Terminal ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเปรียบเสมือนที่ขายตั๋วขึ้นเรือเฟอร์รี่นะ นี่ อุ้ย ว้าว เฮ้ยเดี๋ยวนะ อืม มันดูเป็น Easter egg อยู่นะ อืม แล้วผมก็ขอนอกเรื่องอัปเดตนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันดูสะดุดตาแล้วก็เหมือน Easter egg มากๆเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเซิร์ฟเวอร์ Project Nova เนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ทำ map แปลกเพื่อเป็น map ดาวอังคารอะไรแบบนี้นะครับผม แต่ว่าก็กลับถูกพูดถึงใน map ปกติด้วยนะครับผม นั่นแสดงว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวโยงกันนะครับ ระหว่างดาวอังคารเนี่ยกับโลกปกตินะครับผม หรือบางทีเนี่ยผมอาจจะมโนไปเองก็ได้นะครับ ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะ เดี๋ยวเราไปเดินดูส่วนอื่นกันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นที่ขายตั๋ว อ่า ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับ มันจะไม่มีกล่องให้เรา loot นะครับ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์ test อันนี้ทางไปใต้ดินเหรอ ตรงนี้ก็เหมือนยังปิดอยู่นะ อันนี้ทางลงลิฟต์ อ๋อ นี่ไง ไปรถไฟใต้ดินนะครับ ตรงนี้ แต่ตอนนี้เขายังปิดอยู่นะฮะ ตัวอัปเดตตัวเต็มน่าจะเปิดนะ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังของ terminal กัน ตรงนี้ก็จะเป็นโกดัง ให้เป็นโกดังเก็บของ บางจุดเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ปล่อยมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห คนแม่งไปอยู่ทั้งบนเพียบอ่ะ เนี่ยห้องตรงนี้ก็น่าจะขึ้นไปได้นะ แต่ว่าเหมือนจะยังไม่เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ผมเติมเติมยาก่อนดีกว่า โอเค สำรวจหมดแล้วนะครับ ในตัวของออฟฟิศนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตรงท่าเรือกันดีกว่า ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ โอ้ ศพคนด้วย เสกบ้องมา เฮ้ย What the fuck What the fuck ถามจริง เฮ้ย Holy shit bro ว้าว โอ้โห เย็ดเค มันคือเกมแห่งอนาคตจริงๆว่ะ อาร์ ยู เอส ที โอ้โห เราสามารถขับเรือเฟอร์รี่ได้ ใช่ป่ะครับอันนี้เขาเรียกว่าเรือเฟอร์รี่ป่ะวะ เออ โอ้โห เฮ้ย ทุกคนแม่งเจ๋งว่ะ มันเจ๋งมากเลยอะ อารมณ์แบบว่าเราสามารถขับเรือลำนี้เนี่ยไปแบบครอบครัวได้เลยนะ เพราะว่าแม่งขึ้นมากี่คนก็ได้อะแล้วนึกสภาพดิ แม่งจะนัวขนาดไหนอะเวลาแบบขับเรือลำนี้ไปออยอย่างเงี้ย เออ <laughs> ไอ้เหี้ยผมว่าโคตรนัว แล้วแบบ คือการมาเคาน์ตรงเคาน์เตอร์นี่แบบว่าแม่งมาได้หลายหลายทางจัดอะทางบนฟ้าก็ได้ ในน้ำแม่งก็คงมาได้แน่นอนอะ นี่ไงตรงนี้ไงเนี่ย โอ้โห สุดยอดอะอารมณ์แบบว่าสมมติว่าคนบนเรือกำลังนัวอยู่นะ ผมผมดำน้ำมา นี่ผมกำลังดำน้ำมาข้างบนกำลังนัวอยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมาไอ้นั่นกำลังยิงอยู่ก็ปัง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  อันนี้กำลัง reload ปังปังปังอะไรเงี้ยเออแบบอารมณ์ประมาณนั้นเลยอะเวลานัวกันตรงเนี้ย โอเคเขาใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิงอะ อ๋อใช้โลเกต แล้วก็มีเรดาร์ด้วยนะฮะ โอ้สุดยอดเลยอ่ะสุดยอดสุดยอด ไปฟาร์ม under ฟาร์มอะไรในทะเลนี่คือแบบ สุดยอดเลยนะครับเรือลำนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะขับเข้าฝั่งก่อนนะครับผม เดี๋ยวทุกคนเห็นสังเกตคลื่นไหมครับมันดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับก็อาจจะเวียนหัวนะเวลาออกฟาร์มทะเลเหมือนสมัยก่อนอะ ตอนนี้ทะเลแบบว่าเป็นทะเลจริงๆแล้ว ผมน่าจะอ้วกแน่นอนอะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเคนตรงนี้ดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ โอเค ขึ้นไปตรงไหนต่อตรงนี้เหรอ ปึ๊บ โอ้ ผมว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะมีกล่องนะครับ น่าจะมีกล่อง กล่องให้ฟาร์มอยู่นะ น่าจะมีกล่องให้ฟาร์มอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะมีพวกบอทมาคอยเฝ้าที่นี่หรือเปล่านะครับ พวกบอทของโคบอลนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะมีกล่องให้เรา loot แน่นอนนะครับ นี่อุโมงค์นี้มันเข้าไม่ได้นะครับผม มันไม่มีทางเข้าเลยนะ ผมได้ลองดูแล้วนะครับทุกคน ดูเหมือนว่ามันเนี่ยอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม บางจุดเนี่ยก็ยังไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ ก็ต้องรอตัวเกมหลักเนี่ยอัปเดตนะครับ แล้วก็มาดูกันอีกทีว่าตอนนั้นเนี่ยทางอุโมงค์ terminal ตรงนี้เนี่ยมันเข้าไปได้หรือเปล่า และรวมถึงชั้นสองของอาคารขายตั๋วด้วยนะครับ มันสามารถที่จะขึ้นไปได้หรือเปล่านะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดำน้ำดูแล้วก็ใช้ Diver Torch กันนะครับ ผมไม่สามารถที่จะใส่ชุด Diver Suit เนี่ยดำน้ำได้นะครับ เห็นปะมันจะขึ้นออกซิเจนมาเหมือนเราไม่มีถังถังดำน้ำนะครับ ผมจะต้องแต่งตัวแบบนี้ แต่งแบบปกตินะฮะ แล้วก็ลงไป โอเค เดี๋ยวลองดูว่ามันสว่างขนาดไหนนะครับสำหรับตัว Diver Torch นี่คือมันเปิดแล้วเหรอวะ เดี๋ยวลองปิดดิ มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเนาะ เฮ้ย แต่ผมรู้สึกว่าทำไม เดี๋ยว มัน มัน อ๋อ อันนี้มันเป็นเรือไอ้นี่นี่หว่า มีฉลามไหมเนี่ย โอ้โห เรือแม่งบักเข้ามา อุ้ย แต่มันก็สว่างอยู่นะ เอ้า ทำไมตัวเป็นอย่างเงี้ย โอ้ แต่ตอนถือมันก็ได้อยู่นะ มันก็สว่างอยู่นะทุกคนเห็นปะ อันนี้มันน่าจะเป็นบั๊กอยู่นะฮะ เฮ้ย มันก็สว่างอยู่นะ สว่างเหมือน เหมือนทอร์สนั่นแหละ แต่ว่าใช้สามารถเปิดในน้ำได้ไง ประเด็นคือสามารถเปิดในน้ำได้อะ อืม ต้องลองดูตอนกลางคืนนะผมว่า แต่มันก็ได้อยู่อะ โอเคครับทุกคนนะฮะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆของอัปเดตที่กำลังจะมาในเดือนหน้านะครับ อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่าที่ผมให้ทุกคนได้ดูไปณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงในเดือนหน้านะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายครับผม
Been saving every penny for to make up through the fall. Working for that dollar, but it never adds up at all.